ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນກັບບ່າວກຸຍຄືເກົ່າ ບ່າວລາວໄຕ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ຢູ່ກັนກັບບ່າວກຸยวันหยุดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกุยแอบมาอยู่หลังบ้านพี่น้อง เพราะว่าบ่าวกุยหั่นนี่สิเสียบเอ็นพี่น้อง หรือว่าปิ้งหมูนั่นเองพี่น้องเนาะ เฮ็ดหมูปิ้ง แต่ว่าบ้านบ่าวกุยเอิ้นเสียบเอ็นเนาะพี่น้อง กินกับแจ่ว มีข้าวปุ้น แล้วก็มีผักนำพี่น้อง เสียบไปย่างไปพี่น้อง บ่ได้ยาก หมูนี่เมียบ่าวกุยมักเลยพี่น้อง บ่าวกุยสิมาซอยกันเสียบเด้อ เสียบไปย่างไปพี่น้องเอ้ย นี่อยู่หลังบ้านพี่น้อง มันเงียบๆแน่ มันมิดแน่นะพี่น้อง ถ้าอยู่หน้าบ้านมันวุ่นหลาย เสียงรถหลายพี่น้อง บ่าวกุยก็เลยมาอยู่หลังบ้าน ใส่ถ่านหลายโพดพี่น้อง มันอยากฮ้อนๆแน่ เอามาเสียบใส่กันติเฮ้ย เสียบผู้เดียวนี่มันกะโดนเติบอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่หมักกะหมักง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ วิธีเติมถ่านก่อนพี่น้อง บ่าวกุยสิเติมถ่านก่อนพี่น้อง เพราะว่าถ่านมันสิเบิดแล้ว บ่าวกุยย่างมานี่กะ นี่ติ ถ่านมันสิเบิด แต่ว่าเสียบบ่ทันเบิดเลยพี่น้อง พี้ ยังบักหลายๆหนึ่ง ก็สิเสียบไปกินไปพี่น้องเนาะ ยังบักหลายๆ เดี๋ยวกุยสิเติมถ่านก่อน แต่มันสิ ตัวไหนไฟมันสิเบิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำบ่าวกุยเด้อพี่น้องเด้อ ไผหยุดงานเด้อ โอ้ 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 พี่น้อง พี่น้อง บ่าวกุยย่านถ่านมันแตกพี่น้อง ย่านมันฟงเนาะ
สิแล่นบัดนี้แหละ
ฮะ
สิแล่นกับบัดนี้แหละ
แล่นบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันแคบ มีแต่สินั่งอยู่จังซี่แหละ ก็สิตกใจจังซี่แหละพี่น้อง ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวกุยสิกินต่อพี่น้อง กินต่อ กินต่อ กำลังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ถ่านสิเบิด มันขัดจังหวะเนาะ โอ้ย บ่ทันได้เด้นี่
ฮะ
นี่แหละ ซ่ามันสิขึ้น
มันก็ขึ้น ใจเย็น
นี่พี่น้อง หมูปิ้ง เมียบ่าวกุยบอกว่ากินต้องใจเย็นๆ เพิ่นว่า เอาให้มันสุกๆ จักหน่อยมันสิไหม้ก่อนสุก มันสิกินบ่แซ่บ เพิ่นว่าพี่น้อง ตำราเขาว่ากินของอร่อยต้องใจเย็นๆ คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ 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 มันเต็มแล้วนี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวกุยใส่แจ่วก่อน
ກິນແນວນີ້
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຜູ້ຍ່າງໄດ້ປຽບ ຜູ້ບໍ່ຍ່າງກິນ ເຜັດເດ້ບັດນີ້
ດຽວຈະໃຫ້ເມຍບ່າວກຸຍສຽບໄປນຳ ໜ້ອຍບໍ່ນຳຂະໜາດ ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ
ສົມຢາກ
ແຊບໆພີ່ນ້ອງ ບ່າວກຸຍຄຶດຢາກ ແຕ່ກ່ອນເຮັດກິນດຸໆ ຂຳໆເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ ໝ່ອງບ່າວກຸຍຢູ່ນີ້ມັນແຄບເດ້ພີ່ນ້ອງ ທາງຫຼັງບ້ານນີ້ ມັນຕິນີ້ ດຽວກໍປະຕູເລີຍ ແຄບນະ ມີຜັກ ຜັກເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ມີຜັກເຂົ້າປຸ້ນ ແລ້ວກໍໝູພີ່ນ້ອງ ນີ້ເລືອກໄດ້ເລີຍ ຈະເອົາໄມ້ໃດກໍເລືອກເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເອົາໄປໃໝ່ນີ້ ໃສ່ແຈ່ວກັນ ໂອ້ ເຫ່ຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ ມັນເຫ່ຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເອົາໃໝ່ ໃໝ່ ມາຕົວໃໝ່ນີ້
ບໍ່ເຜັດເດ້ແບບນີ້
ອະລ່ອຍແບບບ່າວລາວນີ້ເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແຈ່ວນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້
ແຕ່ຢຸດປາກນີ້ ນ້ຳລາຍ
ກຸຍຊິໄດ້ປິດຄລິບພຽງແຕ່ເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າບ່າວກຸຍຊິສຽບໄຟແລ້ວກໍນັ່ງກິນໄປຕໍ່ກ່ອນ ເພາະວ່າໄດ້ເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວກໍຝາກເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວກຸຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ດຽວບ່າວກຸຍຊິມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວກຸຍຊິຂໍເວລາໄປສຽບຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍມາຍ່າງເທື່ອດຽວ ພໍໄດ້ກິນເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂອເຄ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ເຂົ້າເບິ່ງແລ້ວກໍເຂົ້າຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງຍາກຢູ່ ໃຊ່ລະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ปิ้งเอ็น ปิ้งเอ็นบ่าวลาวພີ່ນ້ອງ.